โอ้สองอันเลยงั้นเหรอ โอ้ข้าสามารถพิมพ์ได้สองอันเลยหมายความว่า ไม่ธรรมดานะเนี่ย ทำงานได้ตั้งสองอัน คอมเมนต์ได้ตั้งสองชิ้น เจ้าเทพเจ้าปาโต้เจ้าทำกับข้าไปอย่างนี้ไหม ได้
อื่น ได้
ได้ ผู้เจ้าเตรียมตัวตายได้เลยเจ้าเทพเจ้าปาโต้ <laughs> อะไรเนี่ยเจ้าพวกนี้มาคอมเมนต์อะไรกัน ใครจะชนะระหว่างคนชั่ว คนเล่นเกมเจ้าหัวร้อนใครจะชนะ อะไรกัน ข้าจะชนะเจ้าเทพเจ้าปาโต้เดี๋ยวเมื่อมันทำแบบนั้นกับข้า ข้าไม่ยอมแพ้มันแน่ นึกว่ามันทำกับข้าอย่างนั้นก็ไม่ยอมแน่ อย่าคิดว่าข้าจะยอมไม่ง่ายนะ ข้าไม่ได้มีเพียง3ตัว ข้าจะสร้างตัวละครอะไรนี่นะ อะไรเนี่ยติดเลเซอร์20อันงั้นเหรอ ถ้าเป็นเจ้า เลเซอร์20อัน เจ้าปาโต้มันต้องมีแผนอื่นแน่ๆแหละ เจ้าปาโต้มาทักรักข้าข้าจะไม่ยอมแพ้แน่ ข้าจะไม่ยอมแพ้แน่เจ้าเทพเจ้าปาโต้ เมื่อเจ้าทำกับข้าอย่างนี้ข้าไม่ยอมแน่ ข้าไม่ยอมแพ้หรอกนะ เจ้าเทพเจ้าปาโต้ ไหนลองทดสอบ3ตัวอ่ะ ยังไงก็ลงยังไงฝั่งนี้ก็ต้องชนะ โอเค ไหนเราเอาตัวเดียวสิ ทำไมเจ้าปาโต้ทำกับข้าแบบนั้นข้าไม่ยอมแพ้หรอกนะ มันขโมยรถถังของข้าไปรถถังข้าหายไปแล้วปัจจุบัน ไม่นะมันยึดรถถังข้ากลับไปแล้วอ่ะ เจ้าสาก็มันอย่างนั้นแถมกระสือก็โดนยึดไปแล้วด้วย แถมตัวโหดๆก็หายไปแทบเกลี้ยงเลยอ่ะ ตัวโหดแทบไม่มีแล้วตัวโหดตอนนี้ก็มีแค่เนี้ย แล้วก็ เดี๋ยวตัวโหดปัจจุบัน ตัวโหดปัจจุบันก็มีมาทูเดอร์ เริ่มมีใครอีกว่า ในเทพเจ้าสั่งแต้มปัจจุบันเจ้าปาโต้มันจัดการไปแล้วอ่ะเฮ้ยไม่นะ บักจิมี่ไม่อะมันไม่น่าโหด โอ้มีแค่สี่ตัวเองที่น่าจะโหดที่สุด เออไม่นะ ข้ามีตัวโหดแค่ประมาณนี้แหละ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง นี่ข้ามีตัวโหดประมาณ5ตัว สงสัยข้าต้องสร้างเพิ่มแล้วแหละ เพราะไม่อย่างนั้นเจ้าปาโต้ มันจะมาทำลายพวกนี้และตัวละครนี้ก็จะหายไปจากที่เก็บสะสมของข้าข้าไม่ยอมแน่ข้าไม่ยอมให้เจ้าปาโต้มันฆ่าพวกนี้ของข้าแน่ ข้าไม่ยอมแพ้แน่ ลบก่อน ตอนนี้เครื่องข้าแหลกไปหมดแล้ว ลบไปก่อนมันแหลกมาก ข้าต้องหาวิธีการสร้างตัวละครให้โหดกว่าเจ้าเทพเจ้าปาโต้กัน ในเมื่อมันใช้กล่องเสียง ตอนนั้นมันใช้กล่องใช่ไหมใช้กล่องแบบนี้แต่ของเจ้าเทพเจ้าปาโต้มันจะใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ประมาณนี้เลย หันไปด้านไหนวะฮะ หันมาด้านนี้งั้นเหรอ ต้องสร้างกันหนาๆหน่อยนะ เอาไปสักชั้นแล้วกันเพื่อความปลอดภัย ข้าจะไม่ยอมให้ตัวนี้ตายง่ายๆแน่ เทพเจ้าปาโต้ เจ้ารู้แผนการของข้าหรือยัง ต่อไปก็ยังไม่รู้สินะ ว่าข้าวางแผนอะไรเอาไว้นะ ยังไงเจ้าปาโต้ก็ไม่รู้อยู่ดีแหละ <laughs> ยังแค่ ไปด้านนี้ สูงประมาณนี้ก็น่าจะพอ อ้าว ที่พิมพ์คอมเมนต์หายไป ข้าจะต้องออกก่อน ลบ ช่องคอมเมนต์ออกไปก่อน ข้าจะไม่ยอมแพ้แน่นอน อ้าวเตรียมตัวตายซะ เพราะข้าที่พระเจ้าสแตมป์ผู้นี้จะไม่ยอมแพ้หรอก ข้าจะสร้างร่างอวตารของข้ามาอีกร่างหนึ่ง เป็นร่างขั้นสุดยอด เดี๋ยวลองเปิดตู้นี้ดูดิว่าจะหมุนไปด้านไหน โอเคเหมือนด้านที่ข้าต้องการ <laughs> ส่วนตัวข้าเป็นคนที่ชอบสีส้ม ถ้าไม่มีสีส้มข้าก็เอาสีเหลือง ก็ปนแดง สีเขียวข้าจะไว้เรนโบว์เลย ด้านนี้ของข้าต้องเป็นนิรันดร์ผู้เดียว ฮ่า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  ถ้าไม่มีสีนั้นข้าก็เอาสีแดงนั่นแหละ เพราะข้าก็ชอบอยู่เหมือนกัน ข้าจะไว้หัว แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว ไหนลองดูตอนสู้ ใช่แบบนี้ แบบนี้แหละที่ข้าอยากได้ ฉันรู้สึกว่ามันยังน้อยไป สำหรับร่างโหดของข้านะ ข้าไม่ยอมแพ้หรอกนะไม่ว่าเจ้าจะฆ่าข้าไปกี่ภพข้าก็เกิดไม่ได้หมดเลย เพราะข้าไม่ใช่คนธรรมดาไงนะ ข้ารู้ว่าเจ้าก็เป็นพระเจ้า เจ้าก็ไม่มีวันตายข้ารู้ เอาละ ไหนข้าดูสิกล่องหัวใจของพระเจ้าปาโตสมมติอันนี้คือกล่องหัวใจของพระเจ้าปาโตนะ ข้าไม่รู้ว่ามันใช้โล่อะไรนะมันอึดสุดทนเหลือเกิน ไหนลองดูโล่ไม้ดิ มันอึดขนาดไหนกันเชียว ว้าว โล่ไม้นี่เบาบางมาก ยิงสองปรวดก็แตกแล้ว เดี๋ยวแรกที่เขาต้องการ พระเจ้าสแตมบีสอง โอเคได้ โอ้ยเดี๋ยวก่อน ชื่อของข้ามันไม่ได้ยาวขนาดนั้น วี สอง แค่นี้ข้าก็สร้างตัวละครข้าอวตารร่างสองได้แหละ เฮ้ย เจ้าวิศวัตสิทธิสัง เจ้า ข้าไม่ยอมแพ้เจ้าหรอกเจ้าวิทวัฒน์สิทธิสัง ข้าเอาชนะเจ้าไม่ได้เจ้าปาโต ฮะ เจ้าอย่าคิดนะว่าข้าจะสร้างตัวละครแค่นี้น่ะ ข้าจะสร้างทุกตัวเลย เจ้าอย่าคิดว่าเจ้าเป็นหัวหน้าข้าข้าจะยอมฉบักหนังข้าเจ้าปาโตเจ้าบ้า เขาไม่ยอมแพ้หรอก ไม่นานข้าจะก๊อปสไปโนมาก็ได้ เรียบร้อยตาย โอ้ย อุ้ยตัวนี้คือตัวอะไรกันนะสไปโนนี้ สไปโนสไปโน สีแดง ถ้าเติมหัวทีเล็กล่ะ อู้ก็สวยดีนี่หว่า เฮ้ยสวยเลยถ้าเติมทีเล็กเนี่ยเฮ้ยสวยดีฮะ แต่ถ้าข้างบนมีเครื่องจักรจะเป็นยังไงได้ น่าคิดแฮะเจ้าสไปโน น่าคิดอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะสนุกแค่ไหน เจ้าสไปโนตัวนี้ ก็น่าจะพอเอาไปรบได้นะ ข้าจะสร้างตัวละครเก่งกว่าเจ้าทุกตัวเลยเจ้าปาโต้ ข้าไม่รู้นะว่ากองทัพเจ้าเป็นแค่ไหนน่ะ แต่ที่รู้ๆเจ้าโกหกข้า ข้าไปแหละข้าจะไปสร้างตัวละครเพิ่ม